สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็น
ใช่ใช่ใช่
MacBook Air เอ หนึ่งสี่หก นะครับมา
เดี๋ยวส่งมาในไลน์กลุ่ม
ทำการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้แนนมันเสีย
อาการก็คือหน้าจอเสื่อมนะครับ หน้าจอเสื่อมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ
เดี๋ยวส่งมาในกลุ่มไปหน่อยนะครับพี่
หน้าจอเสื่อมสภาพเนี่ยเนื่องจาก
ครับผมครับ
ตัวเครื่องไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ก็จะมีอาการแบบหน้าจอเสื่อมเป็นคราบแบบนี้เลย นี่ ก็จริงๆก็ยังแสดงผลได้นะครับ แต่ว่า มันจะไม่ชัดนะครับ อาการหน้าจอเสื่อมก็ทำการเปลี่ยนจอ แอล ซี ดี ได้นะครับ เปลี่ยนจอ แอล ซี ดี ด้านนอก ตัวฟิล์มด้านในจะไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ยังใช้เป็นตัวฟิล์มเดิม แล้วก็ cover ด้านหลังก็เป็นของเดิมนะครับ นี่ หลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วหน้าจอก็ ไม่มีคราบแล้วนะครับ ไม่มีคราบน้ำแล้ว นี่แบบนี้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ เคสเปลี่ยนหน้าจอ MacBook Air หนึ่งสี่หก นะครับ ถ้าลูกค้ามีเครื่องอยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับ ทางร้านมีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกัน สามารถไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับ